รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต นิพพานสองอย่าง จะอธิบายในพระพุทธวาทะข้อที่สองในพระโอวาทปาติโมกข์ว่า นิพพานเป็นอย่างยิ่ง หรือนิพพานเป็นธรรมะอย่างยิ่ง โดยพยัญชนะคำว่านิพพานแปลได้สองอย่างคือ ดับอย่างหนึ่ง ไม่มีเครื่องเสียบแทงอย่างหนึ่ง ที่แปลว่าดับนั้น ออกมาจาก วา ธาตุที่แปลว่าพัด อย่างพัดลม นิ ปฏิเสธ ก็แปลตรงกันข้ามว่า ดับ ส่วนที่แปลว่า ไม่มีเครื่องเสียบแทงนั้น ออกมาจากศัพท์ว่า วาน ที่แปลว่า เครื่องเสียบแทง ใช้เป็นชื่อของลูกศร ก็มี นิ ปฏิเสธ ก็แปลว่า ไม่มีเครื่องเสียบแทง แต่โดยอรรถะ คือเนื้อความหมายถึง จุดสูงสุด และคำว่านิพพานนี้เป็นคำเก่า มีใช้มาก่อนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ มีความหมายถึงจุดสูงสุดของลัทธิปฏิบัตินั้นๆ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ได้ทรงนำคำนี้มาใช้ ให้หมายถึงจุดสูงสุดในพระพุทธศาสนา แต่มีความหมายเฉพาะในพระพุทธศาสนา ซึ่งต่างไปจากความหมายเดิมของคำที่ใช้ในลัทธิศาสนาในภายนอก คำอธิบายนิพพานที่เป็นพระพุทธภาษิต ซึ่งมีความกว้างๆก็เช่นว่า ตนหายวิปหาเนนิพพานัง อิติวุจติ เพราะละตัณหาเสียเรียกว่านิพพาน ราคะโทสะโมหะกุขยา นิพพานัง ชื่อว่านิพพานเพราะสิ้นราคะ โทสะ โมหะ ฉะนั้นกล่าวสั้น นิพพานจึงได้แก่ธรรมะ เป็นที่ดับราคะ โทสะ โมหะ ธรรมะเป็นที่ดับตัณหา หรือธรรมะเป็นที่ดับกิเลสทั้งหมด เมื่อปฏิบัติทำกิเลสให้สิ้นไปได้แล้ว นิพพานก็ปรากฏขึ้นแก่ผู้ดับกิเลสเอง แต่เมื่อยังทำกิเลสให้สิ้นไปไม่ได้ การพูดถึงนิพพาน การแสดงถึงนิพพาน ก็พูดแสดงไปตามคลองแห่งพระพุทธศาสนา และเมื่อพิจารณาตามคลองแห่งพระพุทธศาสนาดังกล่าว การบรรลุถึงนิพพานนั้น ไม่เกี่ยวกับอยากหรือไม่อยาก เมื่อยังมีอยากหรือมีไม่อยาก ก็แสดงว่ายังมีชอบหรือไม่ชอบ ซึ่งเป็นลักษณะของตัณหาและกิเลส ฉะนั้นก็บรรลุไม่ได้ จะบรรลุได้นั้นด้วยการปฏิบัติใกล้เข้าไปจนเข้าเขต ไม่ต้องกล่าวถึงอยากที่พูดกันอยู่อย่างสามัญ ในพระบาลีบางแห่งได้จำแนกพระนิพพานไว้สองอย่างคือ สอุปาทิเศษนิพพาน นิพพานที่มีอุปาทิเหลือ อนุปาทิเศษนิพพาน นิพพานที่ไม่มีอุปาทิเหลือ ท่านอธิบายว่า อุปาทินั้นเป็นชื่อของขันธปัญจกะ หมวดห้าแห่งขันธ์ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นิพพานของพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ คือท่านละอาสวะกิเลสได้หมดสิ้น แต่ยังมีขันธปัญจกะดำรงชีวิตอยู่ เรียกว่าสอุปาทิเศษนิพพาน เมื่อพระอรหันต์ดับขันธ์ คือขันธปัญจกะแตกสลาย ดังคนสามัญก็เรียกว่าตาย แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่านิพพาน หรือปรินิพพาน เรียกว่าอนุปาทิเศษนิพพาน แต่อีกในหนึ่ง อธิบายว่า อุปาทิเป็นชื่อของกิเลส มีอุปาทาน ความยึดถือเป็นต้น ฉะนั้น พระอริยบุคคลผู้ดับกิเลสมาเป็นชั้นๆ แต่ว่ายังดับไม่หมด ดับกิเลสของท่านดังกล่าวนี้ เรียกว่าสอุปาทิเศษนิพพาน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมครับ รายการที่เราจะนำทุกท่านมาสนทนาเกี่ยวกับธรรมะเพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ในชีวิตของเราให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับพระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหารครับ กราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
อาจารย์ครับ เวลาที่คนเราไปไหว้พระขอพรเนี่ยก็อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขนะครับ
อืม
แต่นี้ก็บางทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงจะเอาธรรมะข้อไหนมาเป็นแบบแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ผมก็เลยนึกถึงเรื่องของมงคล สามสิบแปด นะครับ หรือที่เราบอกว่ามงคลชีวิต
สาธุ
สามสิบแปด ประการ ซึ่ง
อืม
น่าจะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้คนเราเนี่ยมีความสุข
อืม
วันนี้ก็เลยอยากจะขอเมตตาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ในเรื่องของมงคล สามสิบแปด นะครับ
สาธุด้วยความยินดีจ้ะ
ครับผม มงคล สามสิบแปด นี่มีที่มายังไงอะครับ
อือหือต้องใช้เวลาเยอะเลยนะถ้าจะให้พูดถึงที่มานะที่มาเขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ครับ
เขาบอกว่ามงคลสามสิบแปดเนี่ยเกิดจากการที่มนุษยชาติของเราเนี่ย พยายามแสวงหาสิ่งที่เป็นมงคล ให้กับชีวิตของตัวเอง
ครับ
ก็พยายามประชุมบัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายมารวมตัวกันแล้วก็มาถามกันว่าอะไรที่ว่าเป็นมงคลของชีวิตนะบางก็บอกว่าการได้กินของอร่อยๆมีความสุขนั่นเป็นมงคล บางก็บอกว่า ได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆเสียงอะไรที่เพราะๆก็เป็นมงคล บางบอกได้เห็นรูปสวยๆก็เป็นมงคล ก็ ไฟติ้งกันไม่มีใครที่สามารถจะสรุปได้ว่าตกลงอะไรกันแน่ที่เป็นมงคลเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับชีวิตของพวกเรา
ครับ
เรื่องนี้ ถกเถียงไปถึงเทวโลก มนุษย์ก็ถกเถียงกันสรุปไม่ได้ <laughs> บางก็ว่ากินของอร่อยบางก็ว่าเห็นของสวยบางก็ว่าฟังเสียงเพราะๆตกลงไม่ได้เทวดาก็ไฟติ้งกันข้างบนก็ตกลงกันไม่ได้ว่าตกลงอะไรกันแน่ที่เป็นมงคลเป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับชีวิตของพวกเรา
ครับ
ไปถึงท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะก็บอกอืมพวกท่านนี่ไม่น่าพลาดเลย ที่วัดเชตวันมหาวิหารนะ มีพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบประทับอยู่ที่นั่นไปถามพระองค์สิพระองค์จะรู้สิ่งเหล่านี้ ก็เลยส่งตัวแทนมา ส่งเทวดาลงมากลางคืน เปล่งแสงสว่างไสวเรียกว่าสมัยนั้นนะ วัดเชตวันยังไม่ได้เจริญอะไรมากมายเป็นสมัยโบราณนะ
ครับ
มาแบบโอ้โหโคมไฟใหญ่ลงมาแล้วลอยมาจากอากาศนะทำวัดเชตวันสว่างหมดทั้งวัดเลยพรึบสว่างเหมือนกลางวันเลย เทวดาปรากฏตัวขึ้น นะแล้วก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกมนุษย์และเทวดาเนี่ยหวังความเจริญหวังความเป็นมงคลแต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าอะไรเป็นมงคลขอพระองค์ช่วยตรัสมงคล แก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด
ครับ
พระองค์จึงตรัสว่า นั่งลงก่อนเถิดเทวดาเดี๋ยวเราจะบอกมงคลให้เทวดาบอกไม่นั่งหรอกจะรีบไป <laughs> จะรับสิ่งที่เป็นมงคลพอรู้แล้วก็จะรีบไปเลยจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องการอยู่นานพระเจ้าค่ะพระองค์ก็เลยตรัสอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนา เห็นไหมเอตัมมังคลมุตตมังเริ่มที่การไม่คบคนพาลเป็นมงคลสาธุเจริญพร
ก็ พอได้ฟังอย่างนั้นแล้วเทวดาทำไงต่อครับ
ไปเลยแต่ฟังครบสามสิบแปดแล้วนะไม่ได้ฟังแค่สองสามข้อนะฟังครบเทวดาไปเลยเทวดาไม่ปรารถนาจะอยู่นาน
อ้าว ครับ
เพราะอะไรทราบไหม
ทำไมอะครับ
อันเนี้ยมันจะโยงถึงการที่การที่คนเราเนี่ยมีญาติมีพี่มีน้องแล้วตายจากเราไป แล้วไปเกิดในเทวโลก
อืม ครับ
บางทีเราก็ปรารถนาด้วยความรักความคิดถึงความเป็นห่วงก็อยากให้เขาเนี่ยมาเข้าฝันบ้างละมาเยี่ยมเยือนบ้างละแล้วก็นึกในใจว่าเออไว้พระเจ้าประคุณนะถ้าย่าเราปู่
เป็นยังไง
เราตาเราเพื่อนเราตายไปแล้วทำความดีมาเยอะขนาดนี้น่าจะไปเกิดในสวรรค์ ได้โปรดลงมาเยี่ยมเยือนมาแจ้งข่าวเราบ้างเถอะ
ครับ
ถือว่าคิดผิดถนัดเลยนะ ไม่ได้เลย เพราะอะไรทราบไหม
อยู่ข้างบนน่าจะ มีความสุขหรือว่าอยู่คนละภพกับเราแล้วใช่ไหมครับ
อันนั้นก็มีส่วนถูกอยู่ แต่จริงๆแล้วเทวดาไม่ปรารถนามาเมืองมนุษย์ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากลงมาเลย เพราะเทวโลกนั้นเป็นโลกทิพย์ ผุดขึ้นโตทีเดียวปิ้งอายุสิบห้าสิบหกจนกระทั่งหมดบุญ
ครับ
ก็จะตกสวรรค์ใช่ไหมก็จะ กลับกลับไปสู่ที่จุติใหม่
หายไป ครับ
เพราะนั้นเทวดาทั้งหลายเนี่ยอยู่ในโลกทิพย์อาหารก็เป็นทิพย์แค่นึกก็สำเร็จแล้วนึก
อ๋อ
อยากจะทานส้มตำไก่ย่าง
นึก
หอมนุ่มนึกอยากจะทานแอปเปิ้ลแม้แต่เสพกามแค่แค่มองผ่านๆก็สำเร็จแล้ว นางฟ้าลอยมาเนี่ยมองพรึบเดียวสำเร็จแล้วไม่ต้องไปไล่ต้อนกับมนุษย์ให้วุ่นวายกลิ่นเหม็นก็ไม่มีเพราะโลกทิพย์ไม่มีอุจจาระไม่มีปัสสาวะไม่มีส้วม
ครับ
ไม่มีส้วมนะเพราะเขากินอาหารทิพย์อาหารเขาสำเร็จแล้วด้วยการนึกนะเพราะนั้นมันจึงไม่มีอุจจาระปัสสาวะกลิ่นเหม็นไม่มีมีแต่กลิ่นหอมอมิทิพย์ คนที่ไปเกิดในเทวโลกเนี่ยเป็นชาวฟ้าชาวสวรรค์เนี่ย จะหลงอยู่ในนั้น
อ่า
พักใหญ่
ก็จะไม่ลงมาแน่
เพราะว่าโอ้โหมันแบบมันมันสำเร็จได้ด้วยการนึกนะใช่ไหมเหมือนคนไม่เคยเป็นคนรวยเหมือนคนถูกหวยพันล้านร้อยล้านเลย <laughs> ก็อยากจะใช้เงินสนุกสนานหลงระเริงไปพักนึงอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เทวดา จึงไม่ปรารถนากลับมาเมืองมนุษย์ถ้าไม่จำเป็นเทวโลกกับมนุษย์นั้น เหมือนกับสมมุตินะเหมือนว่าเราเนี่ยไปเข้าส้วม
ครับ
สมัยโบราณบ้านนอกย้อนไปร้อยปี มันเป็นขุดหลุมลึกๆใช่ไหมเอาไม้พาดไปส่งสามสมอันแล้วก็ไปนั่งยองๆอุจจาระก็หล่นไปตุ่มๆแล้วก็สะสมมีหนอนโยเยโยเย เทวดามองโลกมนุษย์เหมือนกับส้วมที่มีหนอนยิบๆอย่างนั้น
เออ
คือสกปรกโสโครกเน่าเหม็น เป็นสิ่งโสโครกสกปรกมากๆสำหรับเราเทวดาเขาไม่ปรารถนาจะโฉบมาใกล้แม้แต่หนึ่งร้อยโยชน์
โอ้โหแสดงว่า
พันหกร้อยกิโลเนี่ยเขาได้เขาเขาไม่ไหวแล้วก็ปิดจมูกแล้ว
ครับ
มนุษย์สกปรกเน่าเหม็นโสโครกอิจฉาริษยา อะไรความกิเลสของคนน่ะและพื้นที่ก็สกปรกเน่าเหม็นด้วย และสิ่งต่างๆที่แวดล้อมมนุษย์เนี่ยล้วนแต่เป็นมลพิษสำหรับเทวดานั้นเลย
โอ้
เข้าใจยังเพราะนั้น
เพราะฉะนั้นไม่ลงมาเกลือกกลั้วด้วย
ไม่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 เอาเลยถ้าไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วก็เลยรีบกลับเลย
รีบกลับเลยแล้วก็ญาติพี่น้องเราไปเกิดเป็นเทวดาเขาก็ไม่อยากมา
ครับ
เล็กอย่างหนึ่ง เวลามนุษย์กับเทวโลกต่างกันโอ้โห ต่างกันมากนะ
ครับ
เออในเทวโลกชั้นดาวดึงส์เนี่ย นะ บ้านเราเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะเท่าเขาหนึ่งร้อยปี
โอ้โห
มันช้าบางนู้นน่ะมันยาวนานมาก มงมนุษย์เนี่ยผ่านไปหนึ่งร้อยปีนะเขาเพิ่งได้แค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
อันเดียว
มันยาวขนาดนั้นเพราะเทวดาอายุเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเขาเสวยบุญนะบุญที่เขาทำเอาไว้
ครับ
มันจึงยาวนานมากของเราเนี่ยร้อยปีประมาณก็ก็ตายกันหมดแล้ว
ฟังแล้วอยากขึ้นไปอยู่นะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยากไปรอก่อนรอก่อนต้องรอให้ฟังก่อน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า ท่านพิธีกรมีญาติตายไปเมื่อวานนี้
ครับ
ทำบุญเยอะมากจิตใจดีงามบำเพ็ญบารมีเยอะ ปิ้งไปเกิดเป็นเทวดา สำรวจทรัพย์สมบัติโอ้วิมานทองโอ้โหลอยอยู่กลางอากาศกว้างยาวไม่รู้กี่โยชน์โอ้นางฟ้านางสวรรค์ลอยมาโอ้สวยนะตีนสีชมพูเหมือนนกพิราบโอ้ตาโตผมจะใหญ่โอ้สวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของเทวดาเนี่ยแตกต่างกับเรามากคนละมิติกัน
ครับ
วันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเขาเท่ากับมนุษย์ร้อยปี ถ้าเรามีญาติตายไปวันนี้ไปอยู่บนนู้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งมัวชมสมบัติอยู่หลงระเริงอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งนึกถึงเรากลับมาอีกทีหนึ่งเราเป็นผุยผงไปหมดแล้วผ่านเป็นร้อยปีไปแล้ว
ร้อยปีเราก็ตายแล้วนะครับ
ใช่ ถ้าไม่ใช่เอ่อข้อนี้อีกข้อนึงคือไม่อยากมาเพราะสิ่งสกปรกโสโครกมนุษย์มันเยอะเน่าเหม็นสกปรกเหมือนเข้าไปในเวชกุฎีมันไปในล้าวหมู่อะ
ครับ ครับ
นะเทวดาเขามองเราอย่างนั้นนะ โอ้ยมนุษย์เป็นสกปรกโสโครกเน่าเหม็นเทวดาไม่จำเป็นไม่มา
ครับ
เพราะนั้นใครบอกว่าฉันเป็นร่างทรงเทวดานั้นเทวดาเนี่ยโกหกนั้นแหละเทวดาจริงเขาไม่มา
ไม่มา
เขาไม่มากินหัวเป็ดหัวไก่เหล้าดำเหล้าแดงที่บูชากันนะตามศาลพระภูมิต่างๆนะของปลอมนั้นแหละเพราะเทวดาจริงเขากินอาหารทิพย์
แล้วผมเชื่อว่าเทวดาจะตื่นเต้นนะครับพอได้ยินพระพุทธองค์บอกแล้วว่า
เออ
อะไรเป็นมงคลอยากจะรีบกลับเข้าไป
ใช่ จะไปแจ้งข่าว
บอกไปแจ้งข่าวเพื่อนๆนะครับ
ใช่ใช่
เมื่อกี้พระอาจารย์เกริ่นไว้แล้วล่ะว่าท่านเริ่มต้นจากการที่ไม่คบคนพาล
อืม ใช่น่าสนใจไหม
ทำไมอะครับทำไมทำไมเรื่องนี้ต้องเป็นข้อแรกฮะ
เออ แปลกใจไหมแต่ก่อนอาตมาก็ไม่รู้นะแต่ก่อนก็ท่องกันสมัยบวชใหม่ๆก็ต้องท่องไหมเวลาไปสวดมนต์นะเขาจะขึ้นบทมงคลสามสิบแปดประการนะอเสวนาจะปานานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนเราต้องท่องให้ได้ตอนหลังก็เริ่มเรียนหนังสือก็เริ่มแปลแปล
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ทราบซึ้งอะไร แต่พอมาเรียนประโยคปทเจ็ดเนี่ยเราต้องกลับภาษาไทยเป็นภาษามคธแต่งไทยเป็นบาลีเหมือนแต่งอังกฤษเป็นไทยไทยเป็นอังกฤษอย่างเงี้ย มันก็เริ่มใช้ศัพท์ไวยากรณ์แล้วก็ต้องค้นอรรถกถาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
โอ้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยไปเจอ อดีตชาติของพระพุทธเจ้า พระองค์เคยเกิดเป็นคนพาล เป็นคนนิสัยไม่ดีอะ
ครับ
แล้วก็ ทำแต่สิ่งเลวๆอะอบายมุขหกอะอยู่ในตัวพระองค์ครบเลยชื่อว่าโชติปาละ
ครับเออ
เออ สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเขาเกิด เป็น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 คนธรรมดาเนี่ยนะเออแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าคติกาละคบหากัน
ครับ
สองคนที่เป็นเพื่อนกัน ไม่น่าเชื่อนะสองคนเนี่ย การใช้ชีวิตก็ดีแนวคิดก็ดี ต่างกันฟ้ากับ ฟ้ากับเหวเลย คติกาละชอบเข้าวัดชอบฟังธรรมชอบปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์เออแต่โชติปาละชอบกินเหล้าชอบเที่ยวผู้หญิงชอบเล่นกับพนัน
ครับโอ้
ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ คนละเรื่องกันแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
คนละขั้วเลยนะครับ
คนละขั้วเลยนะเพราะนั้นใครบอกว่าเพื่อนกันต้องมีศีลเสมอกันต้องไม่จริงหรอกอาตมาเคยมีเพื่อนนิสัยไม่ดีก็มีอืมก็หกกันได้เราก็ไม่ทำตามเขาว่าแรงดึงดูดใครจะมากเลยเออใช่ไหมดึงดูดกันไปนะเราก็ดึงเขามาทางดีหรือเราบางอย่างเราไม่ดีเขาก็ดึงเราไปทางดีมันก็ไม่แน่
ครับ
นะพวกเนี้ย
แล้วทำไมตามรากศัพท์คำว่าพาลนี่คืออะไรครับ
อ่า คำว่าพาลเนี่ยแปลว่าโง่
โอ้แปลว่าโง่
ใช่ถ้าจะบอกอันธพาลพวกอันธพาลนักเลงอันธพาลเนี่ยอันทะแปลว่าบอดหรือแปลว่ามืด
อ๋อ
พาละแปลว่าโง่เพราะฉะนั้นถ้าใครโดนด่าว่าพวกอันธพาลเนี่ยแปลว่าโง่เหมือนคนตาบอด ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรดีชั่วไม่รู้สักแต่ว่าใจอยากจะทำก็ทำคิดอยากจะทำแล้วก็ทำเลยไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าผิดชอบชั่วดีอย่างไรเขาเรียกว่าอันธพาลโง่เหมือนดังคนบอด
เออ ครับแล้วทำไม พระพุทธองค์ถึงเตือนเรื่องนี้ขึ้นมาว่าการคบคนพาลเนี่ย จะพาไปสู่หายนะยังไงอะครับ
ก็ก็พระองค์ทรงทรงประสบด้วยพระองค์เองไง
ครับ
เพราะพระองค์เนี่ยได้ไปคบคนดีพระองค์เป็นคนพาล <laughs> ได้คบคนดีจึงได้เปลี่ยนชีวิตของพระองค์ได้เพราะฉะนั้นนี่คือกุญแจสำคัญของการ
ครับ
พัฒนาชีวิตของมนุษย์เรา
แล้วถ้าจะให้ดีก็คืออย่าไปคบคนพาลอย่าเอาตัวไปแวดล้อม
ใช่ ใช่
กับคนพาล
ใช่นะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
กลัวเราจะไปเปลี่ยนไปเป็นคนพาลอย่างเงี้ยฮะ
ก็ก็ต้องก็แล้วแต่อุปนิสัยบารมีของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนี่บางคนก็ใจแข็งพอเขาสามารถดึงพาลให้เป็นบัณฑิตได้เออไปคบคนไม่ดีเพื่อจะดึงคนไม่ดีมาเป็นพวกตัวเองเคยเจอไหม
ครับ
บุคคลคนหนึ่งติดยาถูกตำรวจจับไป
ครับ
เป็นลูกคนรวยด้วยมีเงินมีทองเยอะแต่ติดยาเสพติดติดยาม้ายาอีเสพติดเดี๋ยวเขาก็มีเงินเขาก็ไปซื้อมาเยอะหมดเลย
ครับ
เขาคิดยังไงรู้ไหม คนติดยาเนี่ยเขาทรมาน เวลาที่เขาไม่มียาที่จะกินที่จะสูบเขาทรมานผมติดด้วยกันผมจะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนผมเนี่ย มีทุกอย่างมีเงินมียาผมสามารถช่วยเขาได้
ก็เลยซื้อไปให้
เออใช่สุดท้ายก็โดนตำรวจจับ <laughs> คือจะไปช่วยเขาจะเอาตัวเองไม่รอด
<laughs> ครับ
เห็นไหมตัวเองก็เอาไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเออถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเรา ว่าเรากำลังคบกับคนพาลหรือคนไม่ดีเนี่ยเราก็พยายามใช้แรงดีของเราดีแล้วดึงดูดเขา
ครับ
เหมือนอย่างกับที่คติกาละดึงดูดโชติปาละ สุดท้ายก็พาเข้าวัดฟังธรรมจนกระทั่งตั้งจิตอธิษฐานขอทำความดีเพื่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
เออ
เห็นไหม
ครับทีนี้ในยุคนี้เนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นเด็กๆเวลาไปโรงเรียนก็จะมีเพื่อนอะนะครับเป็นวัยรุ่นเนี่ยแสดงว่า
ใช่
ต้นเหตุของเรื่องอบายมุข
อืม
ยาเสพติดส่วนใหญ่ก็มักจะมาจาก
อาต
เพื่อน
อาตมาให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพ่อแม่เราชวนเราสูบบุหรี่ไหม
ครับ
พ่อแม่ชวนเราไปกินเหล้าไหม
ไม่มี
พ่อแม่ชวนเราไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามไหมไม่มี
ครับ
นะก็เพื่อนกับคนใกล้เคียงอาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่แต่เพื่อนเนี่ยมีผลมากเพราะเป็นเด็กเนี่ยเราจะรักเพื่อน
ครับ
ธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นเนี่ยอายุตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบห้าขวบเนี่ยถึงยี่สิบก็แล้วแต่เนี่ยพวกวัยรุ่นเนี่ยส่วนมากจะเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อพ่อแม่นะ
ครับ
ท่านพิธีกรเคยเป็นไหม
ก็อาจจะมีความคะนองความอยากลองครับ
เออ
ในยุคนั้นอาจจะเห็นโดยเฉพาะถ้าเกิดในกลุ่มเรามีสักสองสามคน
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนสองคนลองแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะเราก็อยากจะ
เออ ใช่ อืม
ลองบ้างสนุกบ้างนะครับ
ใช่เพราะเพื่อนอาตมาก็จะเล่าตัวอย่างให้ฟังเนี่ยประสบการณ์ตรงเลย
ครับ
เล่นปอกเด้ง ถามว่าใครชวนไปลองเดาสิ
มันต้องเล่นเป็นมันต้องเล่นเป็นทีมนะครับ
เพื่อน ใช่ วันเทศกาลสงกรานต์เป็นเด็กวัยรุ่นนะอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนะใกล้บวชแล้วแหละ สงกรานต์เนี่ยบ้านนอกเนี่ยพ่อแม่เขาก็จะรู้กันนะหยุดเลยยาวเป็นแบบ เจ็ดวันสิบวันนะหยุดงานมันหน้าร้อนไงหน้าร้อนก็จะหยุดเล่นสงกรานต์จะไปเที่ยวดูหนังเล่นดนตรีเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ไปเลยมันก็ใช้เก้าเก้าคันหนึ่งเขาไม่ว่าหรอก ถามว่า ไปไหมไปแต่ไม่ได้ไปไม่ถึงไม่ถึงวิกชายหนังไม่ถึงวิกที่เขาเล่นลิเกดนตรี
แวะบ่อนก่อน
แวะแวะแวะเข้าส่วนอาหารที่เขามีบ่อนอยู่ข้างในส่วนอาหารมีทุกอย่างแหละในนั้นส่วนอาหารมีเพลงมีสาวๆมีเหล้ายาปลาปิ้งแต่เหล้ายาไม่สนสนใจปอกเด้ง
อ๋อ
ไปกับเพื่อนเพื่อนพาไปเล่นปอกเด้งเล่นสี่ห้าวันหมดเนื้อหมดตัว
มันมันอาจจะเริ่มจากการไปนั่งดูก่อนใช่ไหมครับ
อืม ใช่พอไปนั่งดูแล้วก็เกิด
อืม
เกิดตัณหาเกิดความอยาก <laughs> ก็เรียกว่าเอ๊ะเขาวางไปยี่สิบบาทเขาได้คืนมาต้องเยอะได้มาคืนมาร้อยหนึ่งต้องร้อยเออ
ครับ ความโลภเราก็อยาก
ใช่ ทีแรกก็เล่นไม่เป็นนะนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเอ่อเด็กๆควรมีผู้ปกครองในการกำกับดูแลชมเทปนี้นะ เห็นเขาเล่นฝากเขาก่อน
ครับ
เราเล่นไม่เป็นนี่อ่ะฝากด้วยยี่สิบบาทโอ้เขาได้เขาก็มาให้เราเอ๊ะมันเริ่มได้เริ่มได้ เอ๊ะถ้าเราเล่นอยู่เงี้ยเมื่อไหร่มันจะได้เยอะๆเลยเราเป็นเจ้ามือเองเลยดีไหม
ครับ
นั่นเล่นเล่นปอกเด้งสองวันขอเป็นเจ้ามือเลยเพราะอยากจะได้เยอะๆเป็นเจ้ามือนี่ถ้าขอแทงเราผิดเราได้หมดทั้งกองเลยนะเรารวบเลยนะเออได้เยอะเลยขอเป็นเจ้ามือสุดท้าย
ครับ
โดนโกงเพราะว่าคนเก่าๆเขาจิกไพ่เป็นเขาซ่อนไพ่เป็นเราไม่เป็นละมือใหม่โดนโอ้โหหมดเนื้อหมดตัวมีเงินอยู่มีเงินอยู่เป็นพันนะสองสามพันบาทหมดในช่วงสงกรานต์แล้วเล่นปกเล่นเข้าเข้าการพนัน
ครับ นี่เป็นแค่แบบตัวอย่างเล็กๆเองนะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องของคนพาลเนี่ยที่อยู่รอบตัวมาจะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่ เพื่อนไม่ได้
เรื่องเกี่ยวกับการ เอ่อ คดโกงเรื่องอะไรไปอีก
มีทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับ
ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีนะชีวิตพังพินาศได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงประสบด้วยพระองค์แล้วที่พระองค์ได้หันกลับมานับถือพระรัตนตรัยตั้งจิตอธิษฐานขอบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้าเนี่ยเพราะการคบเพื่อนชื่อว่าเออคติกาละ
ครับผม
เป็นคนพาไปพบพระเจ้าอีกพระองค์ชื่อว่าพระมกัสสปะ
ครับ
ทำให้กลับตัวกลับใจอธิษฐานบารมีทำความดีเพื่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่ถ้าไม่ได้เพื่อนที่โชติปาละช่วยนะไม่ได้แล้ว
แสดงว่ามันต้อง
สำคัญจริงๆ
พระอาจารย์บอกว่า ต่อให้เป็นเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเรายังคบได้ แต่เราต้องมีสติแล้วเราต้อง
คบยังมีสติแล้วก็ใช้ความดีดึงดูดเขาช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความเป็นพาล
รู้ทัน อ่า ครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะไปในส่วนของมงคลที่สองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดลงแล้วครับ
หรือจากสิ่งไม่ดี อืม ได้ได้ โอ้โหเร็วมากเลย
แค่มงคลแรกก็สนุกแล้วครับ
อืม
ก็เดี๋ยว
สาธุ
ครั้งต่อไปเรามาสนทนาถึงมงคลที่สองนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
สาธุ สาธุเจริญพร
ท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมของเราได้ในทุกช่องทางนะครับ แล้ววันนี้ผมนิรุตศรีวรกุลและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
จิ ต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ